อ่ะสาธุสาธุสาธุครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะที่รักค่ะ
สุดยิ่งใหญ่อลังการ
นี่คือภาพวันที่เราไปทำพิธีจุดธูปที่คำชะโนดตรงศาลเก่ามานะคะแล้วเลขธูปนี้ก็เป็นเลขธูปเดียวกันกับที่จุดวันนั้นเลยนะคะวันนี้เอาเลขธูปแท่งแรกมาฝากพี่ๆค่ะพี่ๆคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ได้ไหมคะโอ้โหวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากๆเป็นวันที่เฮงปังอีกหนึ่งวันค่ะ มะรืนนี้รวยมะรืนนี้รวยจ้า เลขแรกมาแล้วแหมไปคำชะโนดเป็นไปไม่ได้ไม่มีเลขนี้นะ <laughs> พี่ๆเห็นวันพิมพ์ไม่หน่อยใช่จ้าวันนี้ค่ะต้องบอกว่า มะรืนนี้รวยชัดๆจ้า นะคะเสียงสะดุดนิดหน่อยนะคะนะจ๊ะใครเสียงสะดุดรบกวนพี่จ๋าออกแล้วเข้าใหม่ให้หน่อยนะจ๊ะนะคะใครยังไม่เคยมีคลิป หรือใครยังไม่เคยชมนะคะผ่าน วิดีโอนะคลิปวิดีโอของไอ้นี้นะคะพี่จ๋า ของ เพจอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะเพจอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะก็สามารถนะคะ ชมผ่านได้นะคะไหนวันนี้ใครมาจากไลน์บอกมาจากไลน์ให้หน่อยจ้ะใครมาจากเฟซบอกมาจากเฟซให้หน่อยเลขแรกค่ะ7สุดปังเป็นไปไม่ได้นะทำพิจะไม่มีดราม่านะคะเพราะแจกไลน์ไปหลายวันแล้ว นะบางคนบอกว่าทำไมย้าย นะเลขธูป7สุดปังนะ7สุดปังเมื่องวดที่แล้วไม่ได้ไลฟ์ในเพจหลักนะคะงวดนี้เองก็เช่นกันไลฟ์ในเพจสำรองค่ะ สวัสดีอีกครั้งอย่างเป็นทางการค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะคะเราเจอกันในเพจอาจารย์ชัดอาจารย์เคค่ะนะคะเป็นเพจที่2เป็นเพจสำรองนะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะวันนี้เราจะปล่อยเลขธูปแท่งแรกที่ทำพิธีที่คำชะโนดแท้ๆเลยนะคะนอกจากธูปจะทำพิธีแล้วเลขธูปยังทำพิธี เรียบร้อยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านะคะนะแล้วก็จุดที่คำชะโนดศาลเก่าด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อวันทำพิธีจุดธูปจากคำชะโนดแท้ๆนะคะโดยเพจอาจารย์ชัดอาจารย์เคไปทำพิธีมาเมื่อวันที่18ที่ผ่านมานี้นะคะ ถูกต้องไหมเอ่ยอาจารย์ วันที่17หรือ18 16 10ขอโทษค่ะทำพิธีวันที่17ค่ะ ที่17ที่ผ่านมานี้นะคะเราไปทำพิธีมาเลขธูปเลขแรกออกแล้วเลข7ค่ะนะคะเลขแรกออกแล้วเลข7ซึ่งถ้าเกิดดูตรงกลางก็มี7อยู่นะ 7ก็มาแล้วนะ โอกาสมี7มาแล้วนะ คะพี่จ๋านะคะ ทันไหม ทันไหมจ๊ะลองดูซิลองดูซิ แฟนเพจช่วยอาจารย์เคตีหน่อยนะ อันนี้ขันน้ำมนต์วันทำพิธีจุดธูปที่คำชะโนดตรงศาลเก่าของคำชะโนดค่ะ
เป็นแนวทางให้นะ
อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ นะ อาจารย์ขอเลขตัด5หางด้วยได้จ้าวันนี้เดี๋ยวบอกให้เลยค่ะพี่ๆอยู่กับอาจารย์เคนะคะ มาจ้ะ เอาละนะ เลขจากคำชะโนดเลขจากปฏิทินดังคำชะโนดนะคะ นะเลขจากปฏิทินดังคำชะโนดวับแวบวับแวบนะคะ ส่งไปให้ในไลน์เรียบร้อยแล้วนะแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ในไลน์มา286เลขแรกค่ะจากคำชะโนดนะคะเดี๋ยวเราจะไปเลขธูปกันนะคะ286จากคำชะโนดค่ะ286
เดี๋ยวขึ้นให้
จากคำชะโนดค่ะ และเลข3ตัว3ตัวที่2นะคะคือ236นะคะเห็นเป็นรูปพญานาคกูน่ารักจังเลยแฟนเพจ236และ286ค่ะ อันนี้จากคำชะโนดนะจากปฏิทินคำชะโนดค่ะ
อ๋อ โอเคได้เดี๋ยวขึ้นเป็น
เขาบอกก้นขันน้ำมนต์เป็น38นะคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยว
ทำไมแฟนเพจเราเห็นดีขนาดนั้นเลยนะ
วันนั้นอาจารย์
ก้นขันน้ำมนต์เป็น38 38มันเป็นเลขทะเบียนรถเบนซ์
วันนั้นอาจารย์ชัดให้ป้าดู
เหรอคะ
ป้าบอกว่าดูที่ก้นเอ๊ะป้าหรือตุ๊กก็พี่จำไม่ได้
เหรอคะงั้นขึ้นเลขให้อีกทีได้ไหมแฟนเพจช่วยอาจารย์แค่ดูหน่อยนะคะทำไมอาจารย์แค่ไม่เห็นเลขใต้ขันน้ำมนต์
มีวันนั้นก็มีคนทักลืม
เหรอ ถ้า 3883 นี่มีจากคำชะโนดด้วยนะเนี่ย
เป็นประเด็นให้อาจารย์เคต้องคิดค้นใหม่เลยนะคะ
วันนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วคะอาจารย์ชัดขา เลขทะเบียนรถเบนซ์ใช่ค่ะ2338ไปทำพิธีที่คำชะโนดมานะคะแล้วก็ตั้งแต่ออกรถเบนซ์คันนี้ นะคะ เห็นคนสั่งของในเพจปลอมเยอะเลยนั่นนะสิอาจารย์แค่จะทำยังไงดีเนี่ยใครอยู่ใครอยากสั่งของต้องสั่งในเพจจริงเท่านั้นนะเพจปลอมบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้มีระบบ CF หรือว่าเขาไม่ได้อยู่ในเมืองไทยจ้ะพี่จ๋านะคะอาจารย์แค่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เนาะ เลขทะเบียนรถนะคะ นะ2338นะคะอันนี้ไปถ่ายที่คำชะโนดนะคะ ตัวที่มาไว้ข้างบนให้พี่ๆนะคะ นะตัวที่มาไว้ข้างบนให้พี่ๆนะ
เดี๋ยวออกนะ
นะคะเดี๋ยวพี่ๆจะงงนะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะงงนะ อันนี้นะ เด่นคือเลขอะไร89เนี่ยคือเลขอะไร 89คือ12เมื่องวดที่แล้วค่ะ นะ89คือ12เมื่องวดที่แล้วหมายถึง8และ9มีโอกาสมา งวดที่แล้วเลขเด่นคือแฟนเพจตั้งฉายาไว้ว่าเป็นเลขออกกำลังกายหรือเลขที่เราเรียกง่ายๆว่า เลขเหมือนคนไม่ชอบขับรถอะชอบวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย นะคะเลขออกกำลังกายมีโอกาสเด่นเนี่ยมีโอกาสเข้ายังไงบ้างมีโอกาสเข้า3ตัวรางวัลใหญ่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่ นะคะนะ8กับ9นะแล้วก็มีโอกาสเข้า2ตัวท้าย lottery นะคะไว้ตรงกับเลขขันน้ำมนต์แต่อาจารย์เคไม่ได้เน้นอีกนะคะอาจารย์เคเน้น215และ980เลือกเฉพาะตัวแดง เลือกเฉพาะตัวแดงค่ะที่รัก ทันไหมจ๊ะเลือกตัวแดงเด้อคนสวยคนหล่อนะคะอันนี้หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่ บางคนก็เรียก3ตัวชั้นบนหรือไงยังไงพูดมากไม่ค่อยดีนะ <laughs> นะคะ ไม่ได้ดูทูบงวดที่แล้วเลยเห็นไหมจ๊ะนี่อย่างพี่เจนจิลาเนี่ยนะคะกราบขออภัยจริงๆค่ะเมื่องวดที่แล้วเราปล่อยที่เพจสำรองอย่างนี้แหละค่ะนะคะเราแจ้งไปในไลน์ถ้าใครไม่มีไลน์แอดเรานะ แทบไม่เจอเราเลยงวดที่แล้วนะ สีตาสวยมากกราบขอบพระคุณค่ะสีตาเป็นสีธรรมชาตินะคะ <laughs> ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะที่รักนะ มาจ้ะ ต่อไปใครชอบเลข3แล้วก็จะตัด215และ980ออกอันนี้เลขรางวัลใหญ่นะคะ3ตัวรางวัลใหญ่ แต่เรากำลังจะตัดทิ้งให้คุณแล้วใครอยากได้เลข3ตัวหมุน4ครั้งหรือเรียกว่า3ตัวหน้า3ตัวท้าย lottery เลขนั้นกำลังจะมาสูตรนั้นกำลังจะมาอาจารย์ชัดกำลังจะเปลี่ยน
199 ชากระชายขาวที่กินสร้างภูมิคุ้มกันนะคะชอช้างกอไก่เลข1
เหมือนเราให้ราคา
ใช่
เท่าไหร่แล้ว
199ค่ะนะ กี่กล่องถึงผอมอาทิตย์ที่3เราจะเริ่มลดน้ำหนักเราจะเริ่มลงค่ะ
เลข
โอ้แม่เจ้า732สุดปังสครับใช้ตอนผิวเปียกค่ะที่รัก732สุดปัง732สุดปังพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยจ้ะ732สุดปัง เรียกได้ว่านะคะ เป็นเลขที่สวยคือกันเด้พ่อแม่พี่น้อง732สุดปัง732สุดปัง